วันนี้นะคะเราจะมีการทายใจทายนิสัยจากคนที่ชอบกินเส้นด้วยนี่ว่าคุณชอบกินเส้นอะไร
แล้วถ้าคนไม่ชอบกินเส้นกันล่ะ
ก็เกาเหลาจะเป็นคนชอบขี้ทะเลาะ อันนี้ทายให้
ไม่ต้องทายก็ได้มั้ง
เดี๋ยวมีสี่เส้นให้คุณเลือกก่อนเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่เส้นใหญ่สี่เส้นเลือกเอาไว้เดี๋ยวตอนท้ายจะมาเฉลย
มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วย
พอเหอะ
จริงๆ
มีเหรอ
มี
ก็บะหมี่ไง
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่โอนดู
เอาอยู่ด้านหลัง มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีเส้นขนมจีนมีเส้นสปาเกตตี้นึกไว้ละกันนะด้านช้ามาเฉลยนะคะมาที่ข่าวใหญ่ค่ะที่คนบอกว่าหุ้ยบิ๊กแบงจะแยกวงบิ๊กแบงเป็นวงบอยแบนด์ที่ดังมากในเกาหลีนะคะเพราะว่าเขาจะเด่นเรื่องของการเต้นและที่สำคัญหน้าตาอีกอันที่สำคัญมากคือซิกแพค เวลาดูแล้วมันชื่นใจมาก
เฮ้ยเนี่ย จริงๆผมก็เป็นส่วนหนึ่งในวงนี้ได้นะหน้าตาซิกแพค
เอาบิ๊กบานไปก่อนบิ๊กบานจะมีบานละ
บิ๊กบาน
มีข่าวบอกว่าบิ๊กแบงเนี่ยมีความประสงค์อยากจะแยกวงค่ะเพราะว่าหนึ่งในสมาชิกอย่างแดซองบอกว่าก็ยอมรับว่าช่วงหลังๆเนี่ยมีทะเลาะกันเหมือนกันแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปทำอัลบั้มเดี่ยวไงคุณและอัลบั้มพวกเขาล่าสุดเนี่ยนะคะก็แยกกันไปทำเดี่ยวความคิดก็เลยแตกต่างกันมันก็เหมือนแบบห่างๆกันไปบ้างแทยังนะคะซึ่งเป็นขวัญใจของเจ้เองเนี่ยนะคะก็ออกมากล่าวว่าหลังจากประมาณ4 ปีที่ไปทำกิจกรรมเดี่ยวกันเนี่ยพวกเขาก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะหรือว่าอยากจะแยกกันดีเพราะว่ามันมีความห่างเหินกันเหมือนกันนะคะแต่แดซองก็สรุปว่าณตอนนี้เราก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่คือเกาหลีอะชอบสมมติเป็นวงดังๆใช่ป่ะเขาจะชอบแยกกันไปทำเดี่ยว
ครับ
มันก็เลยทำให้แบบเอ้ยพอทำเดี่ยวแล้วเริ่มติดใจมีศิลปินหลายวงเหมือนกันที่ตอนแรกมาเป็นกรุ๊ปตอนหลังก็ออกเป็นเดี่ยวไปแต่ว่าล่าสุดก็บิ๊กแบงยังคงเป็นวงบอยแบนด์กันอยู่นะคะเป็นกรุ๊ปกันอยู่ยังไม่แยกแต่อย่างใด บอย โอ
ก็อยากเป็นบอย้แบนด์มั่งอ่ะเพราะว่าหน้าตาอารมณ์และทรงผม
ย จังหวะ เต้นเขาแบบล็อกนะ
ซิกแพค
<laughs> ไปที่นี่ดีกว่าเรื่องของการทายนิสัยจากการกิน
กิน
เรื่องของเส้นอย่างที่บอกไปนะคะมีเส้นอะไรกันบ้าง เส้นเล็กถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเส้นเล็ก
เส้นเล็กหลายๆคนชอบกินเส้นเล็ก
ฉันชอบเส้นเล็กอ่ะงั้นคุณอ่านเส้นเล็กเส้นเล็ก
เส้นเล็กเป็นยังไง เส้นเล็กนะครับผมแหมไม่ยอมบอกก่อนถ้าคุณเป็นคนชอบก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะฮะเขาบอกว่าคุณจะเป็นคนรวย
ค่ะ
อารมณ์ขัน
เงินได้ไหม
<laughs> ไม่ได้เป็นรวยอารมณ์ขัน
อ่ะตรงตรงตรง
มีมุกฮาตลกตลกให้คนรอบข้างได้ขำเสมอนะฮะแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาในชีวิตคุณคุณก็ยังยิ้มได้คุณแต่ค่อนข้างขาดความเชื่อมั่นในตัวเองในบางครั้งไม่กล้าชนกับปัญหาแต่ยิ้มกับปัญหาค่อนข้างเจ้าชู้เสน่ห์แรงพอตัวนะเนี่ยเราเนี่ยรักเพื่อนมากจนบางทีเนี่ยลืมคนใกล้ตัว
แง
ตรงป่ะ
ส่วน ตรงส่วนเส้นบะหมี่นะคะ
เส้นหมี่
หมี่มันไปแล้วเอาบะหมี่ก่อนบะหมี่คุณเป็นคนที่ชอบโลดโผนผจญภัยท่องเที่ยวไปทุกที่แต่มักไม่ค่อยโรแมนติกมักจะมุ่งไปข้างหน้าไม่มองข้างหลังมีความฝันท้าทายไม่ชอบวางแผนชีวิตคุณเป็นคนรักครอบครัวเพื่อนฝูงและอีกทั้งคุณยังเป็นคนใจดีด้วยมาที่เส้นหมี่เส้นหมี่
บะหมี่บะหมี่มาที่เส้นหมี่บ้างเส้นหมี่ครับ
เส้นหมี่เราไปเส้นหมี่ อ่าน
เส้นหมี่นะครับก็บอกว่าถ้าคุณเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่นะครับคุณจะเป็นคนเก็บตัวแต่เรียนเก่งเป็นคนที่ ประณีตกับแฟนเอาใจใส่ทุกเรื่องทุกรายละเอียดโรแมนติกแต่แฟนของคุณ อย่าลืมวันเกิดคุณเชียวนะงอนไปเลยแหละ
โอ้ งอนตุปะตุเป๋เลยเหรอ
ตุ๊ปะตุ๊เป๋เอาเส้นใหญ่เส้นใหญ่ของผมบ้าง
เส้นใหญ่เส้นใหญ่เส้นใหญ่นะคะคุณเป็นคนง่ายๆจิตใจดี
เออ
อบอ้อมอารีและไม่ชอบเดินตามหลังใคร
อ่ะฮะ แต่คำว่าง่ายๆกับเป็นคนจิตใจดีเนี่ยอย่ามารวมกันนะ ไม่ง่ายไม่ใช่หมายถึงว่า
ง่ายๆ
<laughs> เป็นคนใจง่าย
<laughs> เป็นคนง่ายๆหมายถึงว่าทำอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ก็ตรงกับคุณเหมือนกันนะเป็นคนไม่ค่อยกลัวปัญหาพอมีปัญหาก็สามารถที่จะกล้าตัดสินใจได้และที่สำคัญคุณเป็นคนโรแมนติก
เออ ครับ เอ๊ะ
ชอบออดชอบอ้อนอะไรเงี้ย
อ้อนอะไรอ่ะ
ออดอ้อนอ่ะทำอะไรอยู่อ่ะไอ้นี่นี่นี่กินข้าวไหมเหนื่อยไหมอะไรอย่างงี้
โอ้โห อ่ะ เอามาที่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ้างดีกว่านะครับ
ค่ะ
คุณชอบทานก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่เนี่ยกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยถือตัวนะฮะไม่ชอบง้อใครไม่ชอบขอใครชอบพึ่งพาตนเองชอบและรักเสียงเพลงละเมียดละไมพอสมควรเป็นคนฟุ่มเฟือยแต่ทำงานเก่งแต่ออกจะเป็นคนเจ้าอารมณ์
อืม อืม นะคะไปที่เส้นข้าวปุ้นหรือว่าทางเหนือเรียกนมเส้นคนที่ชื่นชอบทานขนมจีนนะคะเขาว่าคุณเป็นคนขี้เหนียว
ข้าวปุ้น ขนมเส้น ครับ
ขี้รำคาญคนแต่คุณก็ชอบช่วยเหลือสังคมนะคุณเป็นคนช่างเลือกแฟนต้องดูดีอยู่เสมอถ้าไฮโซได้ยิ่งดีเลย
ครับ
มีสีหน่อยจะภูมิใจมากคนในเครื่องแบบ
เอาพูดง่ายๆเลยว่าถ้าอยู่ตรงนี้เราอยู่ในช่อง 5ใช่ไหมคุณ
อืม
ว่าเป็นช่องของทางทหาร
อุ้ยฉันเดินออกไปนี่พี่ทหาร
เดินไปกินข้าวปุ้นกันใหญ่เลย
เต็มไปหมดเลยมีความสุขนะเดินออกจากกรมเนี่ย
เนี่ยพี่ทหารทั้งหลายต้องเล็งนะฮะคนกินข้าวปุ้นอยู่เนี่ยแสดงว่าเขามีใจครึ่งหนึ่งละ
ง่ายง่ายหน่อยนะคะและถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเส้นสปาเกตตี้อ่ะสุดท้ายเส้นสปาเกตตี้นะคะคุณเป็นคนดุน่าจะเป็นครูผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
หรือว่าเป็นตำรวจสายปราบปรามทำงานด้านกฎหมายยิ่งดี
อืม
ใครอย่ามาเอาเปรียบคุณเชียวคุณเอาเรื่องไม่เลิกแต่คุณก็ไม่ชอบก้าวก่ายใครแล้วก็ไม่ชอบการเมืองนะคะส่วนตัวแล้วคุณเป็นคนที่อบอ้อมอารีแต่ว่าไม่ค่อยแสดงออก
เอาละครับเมียงมีเวลาคุณเรามาอัปเดตของพาร์คมินยองนิดนึง
อ่ะ ปิดท้าย
นะฮะคนนี้แรงมากๆแล้วก็หนุ่มฮอตอย่างน้องอเล็กซ์คุณอเล็กซ์นะฮะมาอีกหนึ่งฝั่งเอเชียนะฮะกับสาวสวยอย่างพาร์คมินยองนะครับที่ความเปรี้ยวของเธอเนี่ยไม่ต้องบอกใครนะฮะคนนี้เนี่ยแหละครับฮอตสุดๆเลยในตอนนี้ในเกาหลีนะครับจนถูกยอมรับว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ของวงการโดยมีทั้งงานหนังซีรีส์งานโฆษณาหรืองานเปิดตัวสินค้าต่างๆเนี่ยมารอจ่อคิวแต่เพียงเธอคนเดียวนะฮะ
ค่ะ อุ้ยสวยอ่ะ
จะพูดไปได้ก็เป็นหมายเลขหนึ่งในเอเจนซี่ก็ว่าได้นะครับค่าตัวไม่ต้องพูดถึงขอแค่ได้มาก็พอละถ้าจะเทียบกับบ้านเราก็พวกคุณอ้ำพัชราภาหรือว่าสาวแพนเค้กพลอยเชอร์มานนะฮะแต่เสียอย่างเดียวเรื่องความรักของพาร์คมินยองเนี่ยกลับเก็บเงียบไม่มีใครรู้เลยนะฮะว่าตอนนี้เขาเนี่ยกำลังคบหาอยู่กับใครนะครับอ่ะมาถึงที่อีกหนึ่งหนุ่มบ้างดีกว่านะครับเป็นหนุ่มอเล็กซ์นะฮะ
พอลล่าอะไร อืม
มาถึงที่ข่าวนี่ก็คือพาร์คมินยองนะครับผมสวยงามมากนะฮะ
ส่วนอีกคนเนี่ยเป็นนักร้องสาววงมิสเอ
นี่ นะฮะนี่ไม่ใช่คือพาร์คมินยองเนี่ย
แน่นอน อืม
เขาตอนนี้เขาบอกว่าแอบกุ๊กกิ๊กอยู่กับสาวอยู่2คน คนนึงเนี่ยเพิ่งเล่นหนังเรื่องพาสต้าจบไป
อ๋อเหรอ
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นนักร้องสาวจากวงมิสเอ
มิสเอเหรอ เหรอ
ซึ่งไม่ตอนนี้ไม่ได้ระบุด้วยนะว่าเป็นใครชื่ออะไร
อืม
แต่ผู้จัดการเขาแย้มว่าทั้งสองคนเนี่ย พาอเล็กซ์คนนี้เนี่ยเขาเคยไปทานข้าวแล้วด้วยคุณ
เออ โอ้อเล็กเจ้าชู้นะนะนะเออ
และผู้จัดการเขายังบอกนะว่าอเล็กซ์เนี่ยเป็นคน take care ดี อยู่ใกล้ใครก็จะดูแลคนนั้นเป็นพิเศษ
อืม
แล้วก็จะทำให้เขาเรียกว่ามีผู้หญิงเนี่ยติดได้ง่ายเลยคุณ
อ๋อผู้หญิงเนี่ยนะคะบางคนแบบว่าถามว่าสเปคผู้ชายคืออะไรจะตอบนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแตกต่างกันไปแต่สิ่งหนึ่งที่แบบส่วนใหญ่ฟังแล้วทุกคนจะชอบผู้ชายอบอุ่นเหมือนกันหมด
อบอุ่น take care
ใจดี อย่าบอกว่า ห้องใส่นะไม่ชอบเลย
คนไม่ใช่แมว <laughs> มาห้องใส่เอาเวลาหมดลงแล้วนะครับกับรายการบันเทิง5หน้า 1นะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วย
ค่ะ ค่ะ
กับ
ซื้อ
เสื้อผ้านะฮะ
มิสลิลลี่ด้วยนะคะดอกไม้สวยๆใช่ค่ะเอาหมดเวลาแล้วพรุ่งนี้นะคะกลับมาเจอกับรายการบันเทิง 5หน้า 1 ได้ใหม่นะคะ
มิสลี่แล้วก็ไฮบริดครับผม บันเทิง 5 หน้า1 ได้ใหม่ครับวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
난 이별이 무서워 널 처음 만난 순간이 그리워 그저 아픔에 서툰 걸 피하고 싶은 걸 But you know that I love you girl 질질 끄는 성격 say no 차가운 입술로 널 얼어붙게 하는 나 Take my soul, take my heart back.